สายเบนซ์คลาสสิก เราจัดมาให้กันแล้วนะครับผมนะกับ Mercedes-Benz นะครับผมนะคันนี้เป็นรถปี 1992 นะครับผมนะรุ่นคลาสสิกเลยนะครับผมนะ
ออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ได้สีเทาดำแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะมาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะได้ไฟหน้าใสๆแบบนี้นะไม่มีรอยหินกระเทาะหรือรอยแตกร้าวเลยนะครับผมนะตัดความหรูหรา จากคิ้วโครเมียมแบบนี้มาให้นะดูกระจังหน้านะครับผมนะไม่มีรอยตกกัดแล้วสนิมเลยนะครับผมนั่งเงาๆแบบนี้ได้โลโก้เบนซ์ดาวลอยและเบนซ์ดาวตกมาให้แบบนี้กันเลยนะครับผมนะ นี่นะดูนะสีไม่มีรอยแตกร้าวนะต้องบอกอย่างนี้ว่าสีไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยด่างเลยนะครับผมนะได้แม็กเดิมนะครับผมนะแม็กเดิมของตัวรถจัดทรงแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะในมีซุ้มแบบนี้กันไปเลยนะครับผมนะค่าจากคิ้วโครเมียมตรงกลางมาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะดูนะครับผมนะที่เปิดประตูใช้งานได้ปกตินะครับผมนะ ได้เป็นเบาะหนังทั้งหน้าและหลังไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยฉีกขาดเลยนะครับผมนะรถสมบูรณ์ 100% แล้วดูสครับเพจด้านข้างนะตีตา Mercedes-Benz มาเลยนะครับผมนะตีตา Mercedes-Benz มาเลยนะครับผมนะ มาดูที่ห้องโดยสารด้านหลัง เห็นไหมว่าเบาะโคตรหนา เบาะไม่มีเสียทรงนะครับผมนะเบาะไม่มีเสียทรงนะครับผมนะแล้วนี้นี่ ดึงออกมาพักแขนได้เลยนะครับผมนะ รถสวยๆแบบนี้นะบอกเลยว่า ใครได้ไปนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะโครงสร้างสวยๆแบบนี้นะนี่โลโก้ แบบนี้มีมาให้นะนี่ 300e 300e แบบนี้เลยพี่แล้วดูท่อ โคตรเฟี้ยว ท่อแบบทรงแบนแบบนี้มาเลยนะท่อทรงแบนแบบนี้นะเสียงเพราะมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกัน นี่ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเป็นไง ดูนะครับผมนะลำโพง sub bass ดอก15นะพี่นะลำโพง sub bass ดอก15นะแอมมีมาให้วันนี้ติดไฟสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะครับผมนะและเสียงกลาง2ดอกมีมาให้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วนี่ดูที่เก็บนะยางอะไหล่ยังมีนะแม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับผมนะ ถือว่าสมบูรณ์ 100% นะรถคันนี้นะแล้วนี่ตามสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับผมนะ จะมีตัวที่จอดรถฉุกเฉินนะครับผมนะมาให้ตรงฝาท้ายแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่ที่เปิดน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะครับผมนะเห็นไหมทรงสวยนะทรงสวยทั้งคันนะจัดทรงมาให้เรียบร้อยหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะ มาดูเบาะด้านขวากัน เบาะด้านขวาเห็นไหมว่าหนาๆนุ่มๆเหมือนกันเลยนะเบาะไม่เสียทรงทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรา เข้ามาดูกัน ที่ตัวฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะปรับไฟหน้านี่นะหูแบบคลาสสิกสุดๆเลยนะคลาสสิกสุดๆเลยนะแล้วดูนี่โลโก้เบนซ์แบบนี้พวงมาลัยเห็นไหม ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะพวงมาลัยเห็นไหมแล้วที่ปรับกระจก นะ ไฟฟ้าทั้ง4บานนะจะอยู่ตรงคอนโซลกลางเลยนะครับผมนะแอร์มีไหมวิทยุของ JVC นะเปิดเพลงฟังได้นะเพลงมันด้วยนะคันนี้นะครับผมนะนี่เล่นกับคอนโซลลายไม้หรูหรากันไปเลยนะครับผมนะแอร์เย็นเพลงเพราะนะพี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะพี่นะคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับผมนะ ห้องเครื่องอย่างนี้เลยนะครับผมนะห้องเครื่องแบบเต็มๆแบบนี้นะเป็นเครื่อง 2J VVTi นะครับผมนะเป็นเครื่อง 2J VVTi 24 วาล์ว twin cam นะครับผมนะ twin cam 24 วาล์วแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะเครื่องเงียบๆแบบนี้ไปเลยพี่พัดลมทำงานดีมากๆนะฮะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะ รถสวยๆแบบนี้เครื่องดีๆแบบนี้บอกเลยว่าเอาออกไปนะไม่มีเขินเหมาะกับวัยรุ่นที่ชอบสไตล์คลาสสิกคลาสสิกนะ ให้ไปเลยราคาจากราคาป้ายแดงในยุคนั้นนะ 5-6 ล้านนะพี่วันนี้เอาไปเลยซื้อสดไม่มีแวต 120,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะหากสนใจนะรีบมาจับมาจองกันได้เลยครับ